สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่channel ของ Loma พยากรณ์ด้วยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงปักษ์รายเดือนประจำเดือนมิถุนายน 2565 ของชาวลัคนาราศีกันย์ เหมือนเคยค่ะ เราก็จะมาทำคลิปดวงปักษ์รายเดือนฉบับสั้นๆ เป็นดวงแบบทั่วไป ไม่ใช่เฉพาะเจาะจงนะคะ ดังนั้นก็สามารถรับชมรับฟังค่ะ เป็น guideline ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก part ของการงานการเงินแล้วก็ความรักค่ะ มาดูที่การงานก่อนเลย การงานชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนมิถุนายน 2565 Two of Wands The Hermit นะคะ อันนี้การงานเนาะ The Tower Nine of Swords Seven of Cups อาจจะบอกว่าจริงๆการงาน ของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ในเดือนมิถุนายน 2565 คือชาวกันย์เนี่ยเหมือนคุณเฝ้ารอจังหวะ โอกาสแล้วก็ความหวังอะไรต่างๆอยู่นะ คือเหมือนคุณเฝ้ารอคอยอะไรบางอย่าง ช่วงจังหวะโอกาสหรือโปรเจกต์งานที่คุณคิดว่าคุณจะเสนอนะคะ หรือว่าคุณต้องการให้มันเฉิดฉายอ่ะ คือตอนนี้เหมือนเวลา การติดต่อต่างๆ คือเหมือนคุณรอเขา confirm ออกมา แต่ถามว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น มันจะมี อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบกระทันหันขึ้นมานะคะ คือสิ่งที่คุณพร้อมที่จะลุย สิ่งที่คุณพร้อมต่อสู้ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ย เขาเริ่มจะเห็นละ เขาเริ่มแบบว่ามองหาแล้วว่าคุณเนี่ยเป็นหนึ่งใน choice ที่เขาแบบว่าสนใจ จุดหนึ่งเนาะที่จะทำให้คุณสมหวังในเรื่องของการงานก็คือว่าคุณเนี่ยต้องลองบูชาเกี่ยวกับ องค์เทพที่ช่วยในเรื่องของการงานการเงิน แนะนำเป็นองค์เทพท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ องค์นี้คือที่สุดจริงๆ หรือว่าใครที่อยากจะบูชานะคะ สามารถมาบูชา กับทางแม่หมอได้เลยนะ เหลือไม่เยอะนะคะ ก็จะเป็นจี้อย่างเงี้ยบูชาเพียงแค่199 บาท นะคะ เผื่อใครสนใจเนาะ ก็คือว่าเกี่ยวกับเรื่องการงาน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราวางโปรเจกต์หรือว่าเราค้าขายแล้วคนมองไม่ค่อยเห็นเรา เราต้องพึ่งค่ะ เราต้องพึ่งใบบุญเก่าเรา พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยให้เขาเปิดทางเพื่อให้แบบว่าสิ่งที่เราปรารถนาได้ในสิ่งที่ปรารถนาเร็วยิ่งขึ้นเนาะ เกี่ยวกับเรื่องงาน เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนจังหวะที่เหมือนคุณรอเวลาอะไรหลายอย่างที่คุณ อดทนอยู่อ่ะ มันใกล้เข้ามาแล้วนะคะ มันใกล้จะ เป็นจริงอย่างที่คุณต้องการแล้ว ขออีก2ใบการงาน Eight of Wands โอ้โห จะบอกว่าใบนี้พลิก Four of Swords นะคะ แน่นอนว่าไพ่การงานคุณเด่นนะ เด่นมากในขณะเดียวกันคุณก็มีอะไรไว้ในใจที่คุณเองรู้สึกว่ายังกลุ้มอยู่เกี่ยวกับเรื่องงาน มองว่าเดือนนี้มันเป็นจังหวะนะคะ ที่คุณอยากจะทำอะไรหลายอย่าง แต่ว่า ด้วยทิศทางด้วยเหตุผล สมมติของไม่พอหรือว่าโปรเจกต์ทำไม่ทันหรืออะไร คือหลายๆอย่างมันทำให้คุณไม่สามารถที่จะบอกว่าเสนองานหรือว่าสามารถขายได้ตอนนั้น อย่างเช่น มีสินค้าเข้ามา สินค้าตัวนี้ลูกค้าต้องการมาก แต่คุณยังสามารถผลิตไม่ทัน ผลิตไม่เสร็จ หรือออเดอร์ยังไม่มาตามที่นัดอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหาอุปสรรค เหมือนมันเป็นจังหวะที่คุณกำลังรอฟ้าเปิดนะคะ รอให้ อะไรหลายๆอย่างมันคลี่คลายนะ การงานเกี่ยวกับ ชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนมิถุนายน หลายอย่างมันยังไม่ค่อยคลี่คลายเท่าไหร่นะคะ เดือนนี้มันก็เลยเป็นเดือนที่แบบว่าเหมือนคุณรอ จังหวะเวลาโอกาส แต่คิดว่าใกล้แล้วล่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่ง ไพ่การเงินเปิดต่อเลย The World King of Wands การเงินของชาว ลัคนาราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนจะเป็นไปในทิศทางไหน King of Cups Three of Swords Six of Pentacles การเงินของคุณเดือนนี้จริงๆคุณจะได้มา จากหลากหลายทิศทางอยู่นะ ถ้าพูดถึงอะงานควบเงินเลยเนาะ คุณจะมีเกณฑ์ได้เงินนะคะ The World เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่แห่งความสมบูรณ์แบบ ได้เงินก้อนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าสิ่งที่คุณหวังไว้ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณรอคอยปรารถนาอยู่นะคะ ตอนนี้มันกำลังจะเข้ามาอย่างที่คุณหวังแล้วเนาะ แต่อย่างว่าพอมีเงินเข้ามา มันก็มีเรื่องให้คุณใช้จ่ายออกไปด้วยส่วนหนึ่งตรงที่ว่าตัวคุณเองรู้สึกเป็นคนเนี่ยที่ค่อนข้างคิดเยอะวิตกกังวล เวลาใช้จ่ายก็ปุบปับนะคะ หรือว่ามีสิ่งที่ต้องทำให้คุณได้หมุนจ่ายออกไปอย่างเช่นเดือนนี้คุณอุ้ยได้เงินเข้ามาเยอะมากเลย แต่บังเอิญรถมีปัญหากระทันหันก็เลยต้องจ่ายค่าบำรุงรักษาซ่อมรถไป เหมือนมันเป็นเดือนที่คุณก็ไม่คิดว่ามันจะต้อง จ่ายเงินหรือต้องเคลียร์เงินหรือต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเข้ามา แต่มันดันเข้ามาในเดือนนี้ ดังนั้นมองว่าเดือนนี้การเงินของคุณเป็นทิศทางที่ดี แต่ก็มีเหตุที่ต้องให้แบบว่าเหมือนใช้จ่ายออกไปนะคะ มีเข้ามามีจ่ายออก แล้วก็ทิศทางเดือนนี้เกี่ยวกับการเงินของคุณแล้วก็การงาน เป็นไปในทิศทางเดียวกันเหมือนคุณก็รอจังหวะเวลาโอกาสเกี่ยวกับ เรื่องเงินสิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องเงินเข้ามานะคะคิดว่าสิ่งที่คุณรอมันใกล้จะสมปรารถนาแล้วล่ะ เนาะ เพราะว่า ถ้าพูดถึงหน้าไพ่ขึ้นดีไง ก็สิ่งที่รอคอยอยู่ใกล้จะสมหวังแล้วนะคะอย่างที่บอกกันไปว่าคุณลองไหว้พระนะคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงิน ขอเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปเลยนะคะไม่ต้องขอแบบโลภมากเน้นย้ำเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปเลยแล้วคุณจะสมหวังเนาะอย่างที่บอกกันไปอันนี้ให้ แนะนำเป็นไกด์ไลน์นะคะ ท้าวเวสสุวรรณโนคือเทพแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวยใครสนใจอยากบูชานะคะก็ไปหาบูชาได้เลยว่าอยากจะบูชากับแม่หมอนะคะก็ทักใน ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะเราจะมีลิงก์ให้อยู่ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องความรักสักนิดหนึ่ง ความรักของชาวลัคนาราศีกัน ในเดือนมิถุนายน 2565 เริ่มที่คนโสดค่ะจะเป็นไปในทิศทางไหน Knight of Cups คนโสด Nine of Cups โอ้โหไพ่ความรู้สึกขึ้นมาเพียบ Knight of Wands ชาวลัคนาราศีกัน Eight of Cups โอ้โห Seven of Wands บอกเลยว่าตั้งแต่ป่วยมาก็คือ energy หายไปเยอะมากเลย เสียงพูดแทบไม่มีเลยนะคะอ่ะ จะบอกว่าคนโสดนะชาวลัคนาราศีกัน เป็นเดือนที่คุณเนื้อหอมมากคือจะมีคนเข้ามาโปรยเสน่ห์เข้ามาจีบคุณหลากหลายทิศทางมากๆไพ่อัศวินขึ้นมาเยอะนะคะดังนั้นมองว่าคุณจะค้นพบว่าสั้นคุณจะได้เจอกับคนหน้าตาดี ดูดีหรือว่าฐานะดีนะคะหรือว่าดูแบบ ดูพูดดีดูมีอันจะกินอะคือดูแบบ ดูดีอะแล้วก็บางทีคุณจะได้พบกับคนที่ มีเสน่ห์นะคะ บางครั้งก็อาจจะเป็น สไตล์แบบคนเจ้าชู้หน่อยคนขี้อวดคนแบบว่า มีสองบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือได้เจอหลากหลายแบบรูปแบบแน่นอน คนโสดชาวลัคนาราศีกันคนขยันอะไรอย่างเงี้ย คนโสดนะคะเด่นมากโดยเฉพาะผู้หญิงคุณจะได้เจอผู้ชายมากหน้าหลายตา เข้ามาจีบคุณเดือนนี้มิถุนายนคุณจะรู้สึกว่า คุณเสน่ห์แรงเป็นพิเศษใครๆก็มาชอบ ใครๆก็แบบอยากทำความรู้จักนะคะ ก็ทิศทางนี้เนาะคนโสด เด่นมาก คุณก็ต้องดูดีๆนะถ้าพูดถึงอะ ว่าเขาแบบ เป็นหนุ่มเจ้าชู้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย คือไม่มีใครสามารถดูได้เท่ากับเซนส์ของเราเอง ตัวของเราเองจะบอกได้เอง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ คนที่มีคนคุย จะเป็นไปในทิศทางไหน คนที่มีคนคุยนะคะ The Lover ขึ้นมา Ten of Cups Four of Pentacles Three of Pentacles คนที่มีคนคุยนะ The Magician จะบอกว่าทิศทางของคนที่มีคนคุยนะคะ คือตอนนี้มันเหมือนเป็นความสุขที่แฮปปี้เลยนะ ถามว่าจะมีการพัฒนาไหม ตอนนี้มันเหมือนเป็นช่วงที่กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ เพราะว่าตัวคุณเองก็ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขา หรือเขาก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณอยู่ คุณกำลังมองว่าความสุขตอนเนี้ยก็ให้มันสุขไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเจอสิ่งที่ดีกว่า หรือสุขที่สุขมากกว่า คุณก็อาจจะเลือกทางนั้น แต่ณจุดนี้คุณไม่อยากจะไปทำลายมัน หรือต้องทำให้มันสุข มากไปกว่านี้ เพราะคุณรู้สึกว่าตอนนี้ที่เป็นอยู่มันดีแล้ว คนที่มีคนคุยนะ ซึ่งจริงๆตัวคุณก็มีการปรึกษาแล้วก็ถามหลายๆคนแหละว่าคนนี้โอเคไหมที่จะสามารถคบหรือว่าสานต่อได้ไหมดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีการปรึกษาแหละ แต่จริงๆตัวคุณเองก็เริ่มรู้สึกนะว่ามันเป็นอยู่ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้ว ยังไม่อยากทำให้ความสัมพันธ์หรืออะไรที่มันแบบว่ากลัวแบบ ขยับสถานะแล้วมันจะเปลี่ยนไป เพราะว่า ตอนนี้ที่เป็นอยู่มันก็คือเป็นความสุขอะ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเนาะว่าบางคนก็กลัวเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แต่จริงๆการเปลี่ยนแปลงมันย่อมเกิดขึ้นได้อย่าไปกลัวเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคนที่มีคู่ ชาวลัคนาราศีกันย์ คนมีคู่ ในเดือนมิถุนายน 2565 คนมีคู่เป็นไปในทิศทางไหน โอ้โห ดาบขึ้นละนาว Ten of Swords Seven of Swords Eight of Wands Justice The Star คนมีคู่เดือนนี้ก็เจ็บปวดอยู่นะช่วงแรก ไม่รู้ว่าเจออะไรที่ทำให้แบบว่ารู้สึกไม่โอเคเข้ามา เหมือนเจออะไรที่คุณรู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างปิดบัง มีอะไรบางอย่างที่โกหกที่ซ่อนเร้นไว้อยู่ แล้วคุณก็รู้สึกเจ็บปวดกับมัน แต่ตัวคุณเองก็พยายามมองเรื่องของเหตุและผล แล้วก็ ก้าว เหมือนเอาง่ายๆว่ามันให้เหมือนคุณให้ความหวังตัวเองอะว่าแบบ เฮ้ยไม่เป็นไรอะไรจะเกิดก็เกิด แต่ว่าสิ่งที่ต้องรักษาไว้ก็คือ คู่ชีวิต ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณให้ความหวังตัวเองอยู่ อะไรที่เจ็บปวดมันก็ให้มันลงความเจ็บปวดไปเท่านั้น คุณรับไหว คุณรับได้ คุณพยายามตัดปัญหา แล้วคุณพยายามเข้าใจเหตุและผล ไม่ว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นก็ตาม คุณจะอดทนอะแล้วคุณจะ ดึงมันหรือจับมือให้มันก้าวผ่านไปให้ได้ มองว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณอยู่ในจุดที่ เข้าใจกับมันนะ Justice ขึ้นมาถึงขั้นบอกว่า ใช้เหตุและผลพอสมควรอะ ใช้ความยุติธรรม ใช้ความเข้าใจนะคะ อะไรหลายๆอย่าง เพื่อให้ชีวิตคู่มันก้าวต่อไป มองแล้วก็เลยคิดว่า เอาง่ายๆ คนที่มีคู่ให้มันผ่านเดือนนี้ไปก่อน แล้วเดือนหน้าเรามาเปิดไพ่ดูอีกทีเนาะ แต่เดือนนี้คุณก็ต้องอดทนมากๆนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็แบบ คลิปหลังๆมาไม่ได้อัดนานนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสบาย แต่ก็ขอบคุณมากนะคะที่ยังติดตามกัน <laughs> หายไปนานมากจริงๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเนาะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ